27 ปีที่แล้ว เธอให้กำเนิดลูก5 คนแต่คืนนี้มีบางอย่างกลับมาเคาะประตูบ้าน เสียงที่เธอจำได้ขึ้นใจแต่เป็นไปไม่ได้เพราะลูกชายคนโตของเธอเสียชีวิตไปแล้ว แล้วใครกันที่ยืนอยู่อีกฟากของประตู เธอควรเปิดมันออกหรือหนีให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ให้กำเนิดลูก5 คน 27 ปีผ่านไปแม่ต้องช็อกเมื่อรู้ความจริงที่ไม่เคยคาดคิด เสียงลมพัดกระทบหน้าต่างส่งเสียงหวีดหวิวในค่ำคืนเงียบงัน แสงไฟสีส้มจากเสาไฟริมถนนลอดผ่านผ้าม่านสาดเงาลางๆลงบนกำแพง มณีลูบรูปครอบครัวเก่าที่ซีดจางปลายนิ้วสัมผัสรอยยิ้มของลูกทั้ง5 คนที่เธอรักสุดหัวใจ พวกเขาเติบโตมาอย่างอบอุ่นภายในบ้านหลังนี้บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความรักและความหวัง แต่คืนนี้ความเงียบกลับชวนให้อึดอัด โทรศัพท์ในมือเธอสั่นไหวข้อความจากเบอร์แปลกปลอมขึ้นมา คุณแม่ครับผมมีเรื่องต้องบอก หัวใจมณีกระตุกเธอจ้องตัวอักษรนั้นอย่างไม่วางตา มือที่กำโทรศัพท์เริ่มชื้นเหงื่อ ข้อความต่อมาเข้ามาเร็วราวกับคนพิมพ์กำลังร้อนรน มันสำคัญมาก ผมหวังว่าคุณแม่จะรับฟังผมนะครับ มณีขมวดคิ้วแน่นความกังวลเริ่มแทรกซึมเข้าไปทุกอนูของร่างกาย เธอสูดลมหายใจลึกก่อนพิมพ์ตอบลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีการตอบกลับ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น นาฬิกาบนผนังเดินไปอย่างเชื่องช้าเสียงเข็มวินาทีกระทบกับอากาศราวกับมันตั้งใจจะย้ำเตือนบางสิ่ง เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ก้าวช้าๆไปที่หน้าต่างมองออกไปยังถนนเงียบสงัด จู่ๆไฟหน้าบ้านกระพริบก่อนจะดับวูบ ความรู้สึกเย็นเฉียบแล่นไปตามแนวกระดูกสันหลัง เธอหันกลับมาเมื่อเสียงประตูหน้าบ้านดังขึ้น เสียงเคาะ3 ครั้ง หนักแน่น เธอไม่คาดคิดว่าจะมีใครมาเยือนในเวลานี้ มือสั่นๆเอื้อมไปจับลูกบิดประตู เสียงจากอีกฟากดังขึ้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน คุณแม่ครับผมกลับมาแล้ว เสียงนั้นทำให้เธอตัวแข็งทื่อ เสียงที่เธอจำได้ขึ้นใจ เสียงของคนที่จากไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว หัวใจของมณีแทบหยุดเต้น เธอรู้จักเสียงนี้ดีรู้จักมันจนไม่มีวันลืม แต่เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้ มือที่จับลูกบิดประตูเริ่มสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เธอกลืนน้ำลายลงคอฝ่ามือชื้นเหงื่อ ใครกันเสียงของเธอแหบพร่าแทบไม่ได้ยิน ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงแต่เสียงลมหายใจแผ่วเบาจากอีกฟากของประตู มณีถอยหลังช้าๆดวงตาจับจ้องไปที่บานประตูราวกับมันจะเคลื่อนไหวเองได้ เธอจำได้แม่นยำ ลูกชายคนโตของเธอเสียชีวิตไปเมื่อ10 ปีก่อน อุบัติเหตุทางรถยนต์มันพรากเขาไปจากเธอทิ้งไว้เพียงความทรงจำและหลุมศพที่เย็นเฉียบ แต่นี่เสียงของเขาเสียงที่เธอไม่ได้ยินมานานนับทศวรรษ มันเป็นไปได้อย่างไร เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักกว่าเดิม คุณแม่ครับเปิดประตูให้ผมหน่อย มณีสะดุ้งรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นลงจนกระดูกสั่น เธอหันขวับไปมองรูปถ่ายของลูกๆบนผนัง ภาพของลูกชายคนโตดูซีดจางกว่าปกติราวกับมันถูกดูดสีออกไปทีละน้อย เธอหลับตาแน่นสูดหายใจลึกพยายามบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นเพียงภาพหลอน แต่แล้วเสียงจากอีกฝั่งของประตูก็เอ่ยขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันสั่นเครือคล้ายเสียงสะอื้น คุณแม่ผมหนาวผมหนาวเหลือเกิน ขนบนแขนของเธอลุกชัน มันไม่ใช่เสียงปกติมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ราวกับมาจากใครบางคนที่ถูกทิ้งไว้ในที่ที่ไม่มีวันหวนกลับมา มณียกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่อาจขยับได้ เธอไม่กล้าเปิดประตู แต่ก็ไม่กล้าถอยหนี เสียงสะอื้นจากหลังประตูยังคงดังต่อเนื่อง มันฟังดูเจ็บปวดทรมานและเปี่ยมไปด้วยความสิ้นหวัง มณีหลับตาแน่นหัวใจเต้นรัวจนแทบแตกออกเป็นเสี่ยงๆเธอพยายามหาเหตุผลพยายามบอกตัวเองว่านี่คือเรื่องผิดปกติที่ไม่ควรเกิดขึ้น ลูกชายของเธอจากไปแล้วร่างของเขาถูกฝังไว้ใต้ผืนดินเย็นเฉียบ แต่เสียงนี้เสียงที่เธอจำได้ขึ้นใจกลับดังขึ้นเพียงไม่กี่ฟุตจากเธอ เธอค่อยๆขยับเท้าถอยห่างจากประตูทีละก้าว แต่แล้ว เสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากร่องประตู คุณแม่ทำไมไม่เปิดให้ผมเข้าไป เสียงนั้นไม่ใช่เสียงร้องไห้อีกต่อไปมันเย็นเยียบไร้อารมณ์ ดวงตาของมณีเบิกโพลง ลมหายใจเธอสะดุดหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เธอรู้แล้ว นี่ไม่ใช่ลูกชายของเธอ ร่างของเธอสั่นสะท้านความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ก่อนที่เธอจะได้ขยับตัวเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีก ครืดครืด คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงเคาะแต่มันเป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่ขูดไปตามเนื้อไม้ เสียงนั้นดังขึ้นดังขึ้นราวกับกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ มณีหลับตาแน่นพยายามกลั้นหายใจ เธอไม่กล้าแม้แต่จะมองไปที่บานประตู แต่นั่นเอง เธอรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหลัง บางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในบ้านของเธอ ลมหายใจของมณีสะดุด อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดปกติ เธอรู้สึกได้ถึงเงาของบางสิ่งที่ทอดยาวอยู่ด้านหลังราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น แต่มณีไม่กล้าหันไปมอง เสียงขูดประตูยังคงดังต่อเนื่องครืดครืด เหมือนเล็บแหลมคมกำลังกรีดไปตามเนื้อไม้ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เธออยากกรีดร้องอยากวิ่งหนี แต่ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ แล้วจู่ๆ เสียงเคาะก็เงียบลง ทุกอย่างเงียบงันจนน่าขนลุก มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นโครมครามในความเงียบ เธอค่อยๆขยับเท้าก้าวถอยหลังไปทีละนิดทีละนิด แต่แล้ว เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นใกล้หูของเธอ คุณแม่ผมยืนอยู่ตรงนี้ มณีสะดุ้งสุดตัว เธอรู้สึกถึงลมหายใจแผ่วๆที่เย็นเฉียบกระทบข้างแก้ม เธอหลับตาแน่นไม่กล้าหันไปมอง แต่บางอย่างที่เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง กำลังเอื้อมมือมาสัมผัสไหล่ของเธอ มณีสะดุ้งสุดตัวความเย็นจากสัมผัสนั้นแล่นผ่านผิวหนังจนขนลุกชัน เธอรู้สึกถึงแรงกดเบาๆบนไหล่ราวกับมีนิ้วมือที่ไร้ความอบอุ่นแตะลงบนผิวของเธอ เธอกลั้นหายใจทุกเสี้ยววินาทีรู้สึกยาวนานราวกับชั่วกับชั่วกัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ข้างหู คุณแม่ทำไมไม่หันมามองผม เธอกัดฟันแน่นดวงตาร้อนเผาน้ำตาคลอ เธอไม่กล้าหันไปมอง ไม่มีวันกล้า เธอรู้ว่าถ้าหันไปทุกอย่างอาจไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่แล้ว นิ้วมือเย็นเฉียบที่วางบนไหล่ของเธอเริ่มบีบแน่นขึ้น แรงกดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนบางสิ่งกำลังพยายามทำให้เธอหันไปหา เธอกัดฟันแน่นพยายามข่มความหวาดกลัวกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ แล้วทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากอีกฟากของบ้าน ปัง มันดังเหมือนบางสิ่งล้มกระแทกพื้น เสียงนั้นทำให้เธอสะดุ้งร่างกายหลุดจากภวังค์แห่งความกลัวชั่วขณะ เธอรวบรวมความกล้าก่อนตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุด เธอหันกลับไปมอง และทันใดนั้นเอง เธอได้เห็นบางสิ่งที่ทำให้ต้องกรีดร้องออกมาสุดเสียง ภาพตรงหน้าทำให้มณีแทบหยุดหายใจ ร่างสูงโปร่งของใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น ใกล้จนแทบแนบชิด ดวงตาของมันดำสนิทไร้แววชีวิต ใบหน้าซีดขาวเหมือนไร้เลือดหล่อเลี้ยง แต่มันหน้าตาเหมือนลูกชายของเธอทุกกระเบียดนิ้ว ปากของมันค่อยๆแย้มออก ริมฝีปากซีดเผือดเผยให้เห็นรอยยิ้มผิดธรรมชาติ คุณแม่ เสียงนั้นเบาแผ่วพร่าแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่น่าขนลุก มันไม่ใช่เสียงของลูกชายเธออีกต่อไป มันเย็นชาไร้อารมณ์ราวกับออกมาจากโพรงลึกในความมืดมิด มณีตัวแข็งที่จ้องมองภาพตรงหน้าอย่างหวาดผวา เธอพยายามถอยหลังแต่ขาของเธอกลับไร้เรี่ยวแรง ราวกับมีบางอย่างตรึงเธอไว้กับที่ คุณแม่ยังจำได้ไหมวันที่ผมจากไป เสียงของมันดังก้องไปทั่วห้อง ดวงตาดำมืดจ้องมองเธอราวกับกำลังรอคอยคำตอบ แต่มณีไม่ได้ตอบ เธอทำได้เพียงส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่อยากจำ เธอไม่อยากนึกถึงวันนั้นวันที่เธอเสียลูกชายไปตลอดกาล แต่สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้ากลับก้าวเข้ามาใกล้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คุณแม่เป็นคนลืมผมเอง แต่ผมไม่เคยจากไปไหน มือซีดขาวของมันเอื้อมมาหาเธอ เธอพยายามจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ แล้วในวินาทีนั้นเอง มันยิ้มกว้างกว้างจนผิดรูป ร่างของมันเริ่มบิดเบี้ยวบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป และมณีได้เห็นสิ่งที่ทำให้เธออยากจะเป็นบ้าตรงนั้นทันที มณีเบิกตากว้าง ร่างตรงหน้าบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติแขนขายืดยาวออกอย่างน่าพรั่นพรึง ผิวที่ซีดขาวเริ่มแตกร้าวราวกับกระจกที่ถูกกระแทกจนปริร้าวเป็นเสี่ยงเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นเสียงที่ฟังดูเหมือนลูกชายของเธอแต่ไม่ใช่ คุณแม่กลัวผมหรือครับ มณีสั่นศีรษะน้ำตาไหลอาบแก้มเธออยากปฏิเสธ เธออยากเชื่อว่านี่คือลูกของเธอจริงๆ แต่เธอรู้ดีว่าลูกชายของเธอจากไปแล้ว เธอหลับตาลงพยายามรวบรวมสติท่องในใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วจู่ๆ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ปัง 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 เสียงนี้ดังมาจากหน้าบ้าน เสียงนี้ฟังดูจริง เธอสะดุ้งหันขวับไปมองบานประตู เสียงจากอีกฟากดังขึ้น คุณแม่ครับ เปิดประตูให้ผมหน่อย เสียงนี้ เป็นเสียงของลูกชายเธอ เสียงที่แท้จริง เธอหันกลับไปมองสิ่งที่ยืนอยู่ในห้องกับเธอ แต่มันไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เหลือเพียงเงามืดที่ค่อยๆจางหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง มณีทรุดตัวลงหอบหายใจหนัก เธอยังสับสนยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียว สิ่งที่เธอเห็นเมื่อครู่ไม่ใช่ลูกชายของเธอ เธอฝืนลุกขึ้นเดินไปที่ประตูหน้าบ้าน เธอลังเลไปชั่วขณะก่อนจะค่อยๆเปิดประตู แสงไฟจากถนนส่องกระทบใบหน้าของชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาดูตกใจเห็นแม่ของเขายืนตัวสั่นหน้าซีดเผือด แม่เป็นอะไรไป มณีจ้องมองลูกชายที่ยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้านั้นอบอุ่นดวงตานั้นเต็มไปด้วยชีวิต เขาเป็นของจริง เธอปิดปากสะอื้นก่อนจะโผล่เข้ากอดลูกชายแน่น เสียงลมหายใจของเขาเสียงหัวใจที่เต้นอยู่จริงๆ เขาคือของจริง เธอไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ สิ่งที่เธอเห็นเป็นเพียงภาพหลอนหรือมีบางสิ่งพยายามจะเข้ามาแทนที่ลูกชายของเธอ แต่เธอไม่ต้องการคำตอบอีกแล้ว เธอเพียงกระชับอ้อมแขนกอดลูกชายแน่นขึ้น เพราะสำหรับเธอตอนนี้ เขากลับมาแล้ว